คนดวงเฮงแห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรลุ้นโชคงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 น้องเฮงเฮงเชิญยิ้ม และคนดวงเฮง เดินทางแก้บนพร้อมขอเลขเด็ด อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรลุ้นโชคงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นักเสี่ยงโชคได้เดินทางมา อาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณบริเวณริมถนนสายบางปะอิน บางบัวทองใกล้ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร กิโลเมตรที่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อขอโชค และแก้บน จากการสอบถามน้องเฮงเฮงเชิญยิ้มที่เข้ามากราบขอพรทำการแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมกล่าวว่า วันนี้ได้พาคุณแม่ หมูน้อยเชิญยิ้มมาให้ท่านอาจารย์ ฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณทำพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัด พิธีเจิมหน้าผากและทำพิธีต่อเส้นวาสนา เปิดถุงเงิน ในฝ่ามือ เจิมกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริม รับทรัพย์ซึ่งล่าสุดในงวดวันที่ 16 เมษายน 64 ที่ผ่านมาได้ถูกเลขท้าย 2 ตัว 56 รับเงินรวมไปทั้งหมด 46,000 บาท วันนี้ หยุดจากการงานจึงมา แก้บน องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ และน้องกุมาร เจ้าสัวเฮง และได้พาขึ้นไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เห็นเป็นเลขลอยเด่นชัด คือเลข 094 372 โดยบอก ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้ตนเองชอบเลข 13 15 17 โดยเลข 1 มาแรงมากส่วนคุณแม่หมูน้อยเชิญยิ้มได้ลงมาซื้อลอตเตอรี่เลข 94 ด้านล่างของอาสมจนเกลี้ยงแผง ส่วนอีกรายคือนาย ไตรสิทธิ์ วิไลรัตน์อายุ 65 ปีอาชีพเจ้าของโรงกลึง ชาวสมุทรปราการได้พาภรรยาเข้ามาขอเช่าบูชาปลัดขิก เจ้าเวหาหรือเช่าเหรียญพิธีไหว้ครู โสทศมงคล 64 เนื้อทองแดง ได้ขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 6 กไก่ยหญิง 6242 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ขนฟักทองจำนวน 500 กิโลกรัม ประทัด 5,000 นัด น้ำแดง 500 ขวด เข้ามาแก้บนองค์พ่อฤาษีพรหมเมธ ช่วยให้ธุรกิจโรงกลึงค้าขายดีขึ้นและช่วยให้ถูกเลข 56 ในงวดที่ 16 เมษายน 64 ได้รับเงินไป 150,000 บาท นายไตรสิทธิ์กล่าวว่าตนและครอบครัวเข้ามากราบไหว้ขอพร ให้ธุรกิจมีลูกค้าเพิ่มเยอะและทำให้เสี่ยงโชคอาสมแห่งนี้จำนวน 7 ครั้งติดต่อกันโดยตัวเลขดังกล่าวได้มาจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณและเสี่ยงเซียมซีองค์กุมารเจ้าสัวเฮง โดยพบว่าวันนี้เลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ โดยท่านอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจดตัวเลข เป็นพิธีกรรมโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเลขนำโชคงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี่เห็นเป็นเลขตัวเดียวคู่ จับกันเป็นกลุ่มคือ 0 9 4 3 7 2 ลอยเด่นชัด ส่วนเลขจากก้านธูปมงคลเจ้าสัวเฮงที่จุดเสร็จได้เลข 849 ตนจะนำเลขทั้งหมดนี้ไปเสี่ยงโชค เชื่อว่าเลขทั้งหมดนี้จะได้โชคดี ถ้าโชคดีมีโชคอีกครั้งรีบกลับมาแก้บนทันที ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์